Yeah, I got a different motor. I don't need any help, I'm a loner. You'll be seeing my name on posters. You could call me POTUS, I got all the voters.
I swear to God, I've been at it for a minute. Climbing to the top, and this music was my ticket. Found a way to grind, turn a passion to a business, no limit. I'ma get it, having millions as a witness, uh. I'm addicted to winning, living up every single day. I'll be fighting and building up in a million different ways. I don't think I can stop, I think I need the chase. I love the race, and I'm running till I'm first place. Long nights, long flights, I'ma make it big. Big dreams, big sights, since I was a kid. Doing things that I like, let the pieces.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พบกับผมวิโรจน์ Runstop เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาพบกับรถรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือตัว Yaris Ativ นะครับครับและสำหรับโจทย์ลูกค้าในวันนี้นะครับก็คือต้องการที่จะอัปเกรดชุดเบรกให้เข้ากับล้อ สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งทางลูกค้าได้เปลี่ยนมานะครับแล้วก็อยากต้องการที่อัปเกรดเรื่องของระบบเบรกให้เหนือกว่าจานขยายปั๊มเดิมอีกซึ่งจริงๆแล้วถามว่าจานขยายปั๊มเดิมดีไหมลูกค้าท่านนี้ครับใส่จานขยายปั๊มเดิมในรถก่อนหน้านี้มาแล้วแต่ต้องการระบบเบรกที่สมรรถนะที่สูงกว่าจานขยายปั๊มเดิมขึ้นมาอีกหนึ่ง step เดี๋ยวเราตามมาชมกันพร้อมกันเลยนะครับว่าขั้นตอนในการติดตั้งในตัว Yaris Ativ เนี่ยจะมีขั้นตอนง่ายๆอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ
You got a milli from doing something silly? I'm like chili, I've been killing for decades now, Billy. Well, maybe like several years, but who's counting really? I just know how to turn something silly into a milli. Got a lot to say, and a lot need to hear it. You don't quit today, we don't stop, no, we feel it to the top. Yeah, we change our whole world, yeah, we steer it. Getting lost in the things that make us unworth hearing on. I'm the first one to turn up, learn stuff, but mostly I'm just in the lab getting work done. Cause the bills on the first, it's the worst sum. I never forget being broke, man, it hurts, son. But not as bad as not having any purpose. I took stabs, this and that, and it's working. But I still grind every day for that thirst. It's a curse, being first. Yes, you gotta get my work done.
Yeah, I'ma be a high roller. Move forward in the battle like soldier. In the game like closer. I'll be at the top of the chain, straight owner. Yeah, I got a different motor. I don't need any help, I'm a loner. You'll be seeing my name on posters. You could call me POTUS, I got all the voters.
ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งชุดเบรกตัว Yaris Ativ ในวันนี้ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับคือในจานขนาด สามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรไฮคาร์บอนรวมถึงเป็นตัวคาลิเปอร์ สี่ pot monoblock รุ่น อาร์ เอส วัน ของทาง Runstop matching กับตัวล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วได้เป็นอย่างดีเลยทำให้การเบรกเนี่ยครับมีความนุ่มนวลขึ้นแล้วก็เบรกกระชับขึ้นเมื่อเทียบกับจานขยายปั๊มเดิม แต่ไม่ใช่ว่าจานขยายปั๊มเดิมเนี่ยไม่ดีนะครับเป็นการอัปเกรดขึ้นมาอีกหนึ่ง step จากจานขยายใส่กับคาลิเปอร์เดิมครับเพื่อนๆหลายคนที่ใส่จานขยายกับคาลิเปอร์เดิมเนี่ยอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วฉันเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับคาลิเปอร์ อาร์ เอส วัน เนี่ยครับจริงๆแล้วครับเป็นคาลิเปอร์ที่จับคู่กับตัวของจานขยายในจานเบรกหลายๆรุ่นโดยตรงเลยครับไม่ว่าจะเป็นทาง Yaris Vios City Jazz และอีกหลายรุ่นยังไงก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าเอ๊ะฉันจ่ายจานขยายแล้วเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดปั๊มคาลิเปอร์รุ่นไหนของทาง Runstop ได้บ้างเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาสอบถามเดี๋ยวมีทางแอดมินคอยให้คำแนะนำนะครับกับเพื่อนๆว่าสามารถลงคาลิเปอร์รุ่นไหนในรถเพื่อนๆได้บ้าง และนี่คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปเนี่ยครับจะเป็นไอเดียกับเพื่อนๆที่ขับรถใน segment เดียวกันกับตัว Yaris Ativ เนี่ยครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆครับติดตามช่องทางของทาง Runstop ของเราได้นะครับทุกช่องทางยังไงถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับระบบเบรกก็ฝากกดติดตามชมไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ยังไงผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับในวันนี้สวัสดีครับ
I'ma be a high roller, move forward in the battle like soldier. In the game like closer, I'll be at the top of the chain, straight owner. Yeah, I got a different motor, I don't need any help, I'm a loner. You'll be seeing my name on posters, you could call me POTUS, I got all the voters.